สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องวัยรุ่นพาเพลิน Channel เกี่ยวข้าวนะ อันนี้แล้วก็มาเยี่ยมอู่พี่โน้ตนะครับ ไทยเจริญสาขาพิจิตรนะครับสี่แยกโพไซงาม ครั้งแรกก็จะมาดูรถเกี่ยวข้าวโพดนะ รถใช้งานแล้วรถของที่นี่นะครับ แล้วก็มีปานเจริญ แต่พี่โน้ตไม่อยู่นะ พี่โน้ตไปเกี่ยวข้าวโพดนะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมเยียนกันหน่อย เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันบ้างว่ามี อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับก็มีอะไรให้บริการ มีอะไรให้บริการทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแท็ก เราเลอร์ สเตอร์ล้อนำนะครับ มีทุกอย่าง ส่วนหน้าคันนี้เป็นรถใหม่ รถใหม่นะครับ รถใหม่ ไทยเจริญการช่าง ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เสียสั่งลุย เป็นไงครับ มีสายพานให้บริการทุกเบอร์นะครับ ที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นบ้าง มีใบแท็กยันขนาดเล็กขนาดใหญ่ อันนี้เป็นลูกปืนคันชัก ลูกปืนคันชักนะ อันนี้จะเป็น แมงป่อง แพ้เลยแมงป่องนะครับ แมงป่อง มีทุกอย่างนะครับบารุ เบาะปานเจริญการช่างมีหมดนะครับ มีให้บริการครบวงจร ตอนนี้ก็มีพี่น้องกลับมาแล้วนะครับ ไปรับรถ เกี่ยวข้าวโพดกลับมา ไทยเจริญการช่าง อันนี้เป็นยูโร270นะครับ FXZ ไทยเจริญการช่างเกี่ยวข้าวโพดนะคะนี้ เกี่ยวข้าวโพด งาน นี่เป็นปานเจริญการช่างนะครับ ปานเจริญการช่าง ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ คลิปนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ ไทยเจริญสาขา2นะครับไทยเจริญการช่างสาขา2พิจิตรนะครับสี่แยกโพธิ์ไทรงาม หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจอะไหล่ก็ เข้ามาดูได้นะครับที่ร้านนะครับ ไทยเจริญการช่างนะครับสาขา2ตั้งอยู่สี่แยกโพธิ์ไทรงามนะครับ มีบริการทุกอย่าง นะครับไปดูภายใน อีกรอบหนึ่ง จบคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณทุกคนครับ